นู่นนี่อยู่หลังเกาะช้าง
คนที่ไม่หลงกันแน่เลย
มาทำอะไรครับเวนกร
ครับผมมาตกปลากับ
โมทุกกองคุณผู้ชม
โอนครับ
เมาทุก
โมทุกกองไม่โมทุกขวด
เรือเรือ
ทำอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวผมโทรหาอีกทีครับผม
โมทุกกองอะ
ว่ากี่โมง
อ่านี่ก็ได้หมดขวดอ่า
โอ้ย
หมดคนอะไรไหนไหนไหน
ย่างย่างไม้ขวดนี้ขวดนี้เพื่อน
ได้แล้วเมื่อคืนเลิกกี่
ไหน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 ดูดิ โอ้ได้เช็คชุดแล้วนะเช็คชุด
โอ้เจียงชุนไม่เอาไป
เลิกวัน
เออ
โมทุกกองครับคุณผู้ชม ฉายาเขาครับ
ผม
โมทุกกอง
ได้ได้
ลาถึงแบกแมวเลยกู
ครับผมครับ
ไหนต้อมคุณซ่อมเรือ
เลยเมื่อคืนไม่ถึงเหลือตามถุงโตตามเลยแต่กี่โมงวะนี่
โอ้ ไอ้แก มองวะ น่าจะมองวะกลับไหม เนี่ยน้ำเดือดเดือดแบบนี้จบ มองคุณผู้ชม โดยไต่ต้อมเป็นสินนะ ไต่ต้อมเป็นไงบ้าง เพื่อนคุณผู้ชม ไต่ต้อมโดนแล้ว ไงฮะ
ตัวแค่นี้อะนะ
ใช่
ว่าไรเอาก็เอาไปนั้น
เอาเว้ย
เอาเยอะๆ
ครับ
ตามรู้ติดได้
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
แรงมังมือทางพี่
โอ้ยโอ้ย
พี่ยก
โอ้ย
กล้องเป็นไงกล้องเป็นไงอย่าถ่ายตีนตัวเอง ไม่ธรรมดาเว้ย
โอ้ย
โอ้ ตกที่แล้ว
กล้องถ่ายไม่ดีคุณผู้ชม โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ยหมด ลงวิ่งแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โอ้พี่ตั้มโอ้ยโอ้
ให้ทำไรมั่งให้ทำไรมั่งหมอ
โอ้ย
ต้มน้ำนา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้โอ้
ขึ้นมาเลยพี่ตั้มวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งวิ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ย เร็ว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 
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวไอ้ตุ๊กติดในนี้ละ
โอ้โห ไอ้ตั้มโอ้โห
โอ้ยขาวแดงอ่ะอย่างงามอ่ะ
โอ้ยกดกดได้สงสารอ่ะ
โอ้โห งามครับ
ผมบอกตอนแล้วว่าน้ำแบบนี้แหละ น่าสงสารนะน้ำแบบนี้
งามมากงามมาก โอ้
ช่วยไต่ ไต่ต้อมเบนซินนะคุณยอมมากับไต่ต้อมเบนซินนะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
รำนู้นอยู่ข้างนอกเราเราหยบเราหยบเราหยบใช่ไหมเราต้องหยบ
ยกก่อนยกก่อน
โอ้โหจะต้องกี่โลได้ไต่
โอ้
กดหน้าสงสารอ่ะ
สี่กิโลครับ
งัดอย่างเดียวอ่ะสี่โล
ใช่
โอ้โหไหนไหนตอนตอนลองที่ฟังจับท้องขึ้นมาดิไหน จับท้องขึ้นมาโชว์ดิเฮ้เดี๋ยวผมเอารูปตอนลองเฟซหน่อย โอเคสวยงามไต่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดือดเออเดี๋ยวดูเอาไปโชว์ได้แล้ว เดี๋ยวผมหมานอยู่แล้ว
ไหน
โอเค
นี่ครับ
โอเคจบเกมไต่ ขอโทษด้วยนะท่านผู้ชมถ้ามีตีนติดไป โอ้โห โอ้โห ให้ผู้ชม ตับแก เอาไม่ไต่ตัวนี้
ได้สายฟ้าสายฟ้าเลยนะแล้วที่มันยกตัวนี่ โอ้โห
ตรงนี้ที่สูงนี่ตรงนี้ ไต่ต้อมมาดูอ่ะไต่ต้อมอ่ะโอ้ โห
เดินไปเลยไต่
ไต่ต้อมมาไต่ต้อม ไต่ต้อมเป็นสินะว้าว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  หนึบเลยลงไปต้อง ลองเล่นเยอะป๊อปเลยพี่
เดี๋ยวป๊อกไม่รู้
ลองเลย
เอาอยู่แล้วเนาะ
ไปตามไปตาม ตามดิ
ตามเลย
เออ
ไอ้น้ำมันไม่ได้ต้องผิดที่เนี่ยเนาะ
เดี๋ยว
หมดเหลือไป
นี่หมด
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนยังทันอยู่ เดี๋ยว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 รอน้ำมันไปยังไปไม่ได้ต้องผิดที่นี่ทำไร
ดอกอะไรวะ จิกเป็นđến ไม่ต้องตามไม่ต้องตามไม่ต้องตามไม่ไม่ต้องไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย มองใหญ่ได้เบี้ย
อย่าอย่าเผลออย่าแคบอย่าแคบอย่า
ตอนเบรกนี่อ่อนเนาะใช่ไหม
อย่าแคบเออไม่อ๋อไม่อ๋อไม่อ๋อกองมันอยู่ตรงนี้
ไม่วิ่งอ่อนเนาะเลย
มีจิกเล่นๆใช่ไหม
จ่าย
ชาชาชาเดี๋ยวอยู่แล้วแหละอยู่แล้วแหละ ใต้ขึ้นเลยเออเกือบทึ่งเลยไม่ต้องแคบ เอาไว้ได้น้อง เอาไว้ได้เอาไว้ได้
น่าจะกูเราเปีย
นี่
นี่กำลังนี่ โอ้โหแบบหมูใหญ่
มงย่อย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมา
โอ้ยชมเปีย
ไม่
ชมชม
มงเอา
ชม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 
ขึ้นมาตะเอาขึ้นมาตะ
ชม
เอาขึ้นมาตะให้ให้
โอ้ย
ให้ผีจวงสวยๆหน่อย
อย่าเบิ้ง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 เดี๋ยวทันทัน อย่าเบิ้ง
มามาค่อยมา
อย่าเบิ้งอย่าเบิ้งอย่าเบิ้งพี่พี่อย่าเบิ้ง
โอเค
อย่าเบิ้งอย่าเบิ้งอย่าเบิ้ง
เอานะอ่าเดี๋ยว
เอาเอาเอาเลยเดี๋ยวเอาเอาเขาอะเขาอะโอ้โห โอ้ย ต้อง เล่นเล่น ไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้ยโอ้ย เอาเอาน้องกิปเปอร์กิปเปอร์กิปเปอร์ โอ้ยวิ่งร้องไห้เลย กิปเปอร์กิปเปอร์ วันนี้ตกตรงนี้ต้องช่วยเลยอ่ะ ผมแม่แม่ผมหนังยักษ์
หนังย อยู่นี่
โอ้ย
โอ้สองตาเลยน้อง
โอ้ยยังร้อยเลย โอ้ยอย่างเลี้ยวเลยอ่ะโตนี้วิ่งตอนนี้วันหนูก็มองใหญ่แล้ว โอ้ย คุณยม
gripper เอาไม่ได้เลยนะครับ
ตอนนี้ยะไต่ไต่ต้อมอัดแล้ว
ไม่ทันครับ
โอ้โห
แต่ต้นไม่ทันทำงาน
เป็ดโอ้โห กิโลไต
เอ่อ เดี๋ยวนะครับอ่านน้ำหนักแป๊บเดียว โอ้ตาช่างก็ไม่พอครับ หกกิโลครึ่ง
หกโลครึ่ง
กิโลกว่า
โอ้มีเป็ดฟูงนะผีไอ้เนี้ย
เออ
ไต่ต้อมฮะไต่ต้อมเป็นสิบ วันนี้หมดไปกี่ตัวไต่ต้อม บรรยากาศอะ
สามนะครับ
สามตัวแล้วครับผมสี่ห้าตัวนน นี่ไต่ต้อมกำลังจิกอยู่นะดูฮะ เดี๋ยวพอดูมันจะกัดแล้วครับ อีกสองนาที มันไม่น้ำไม่ไม่เหมือนตอนเที่ยงเลยอะตอนตอนบ่ายสองอะบ่ายสามอะ โอ้ย
คลื่นแม่งน่ากลัวตรงนี้ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยแต่ตอนนี้โอ้ยเงียบเลยกระเป๋าเงียบ
คนละอารมณ์เลย
แบบนี้ไม่เป็นทั้งวันน่ะ
ขยะ
ทำเป็นทั้งวันนะ
ขยะเยอะจริงๆ
บรรยากาศแล้วทะเลระนองนะเนี่ยชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะ ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยมากับไต่ต้อมนะคุณผู้ชมสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมด้วย ไม่ได้ไต่ต้อมนะไต่ต้อมเบนซิน
ไต ไตไม่โหดเลยไต
ไต่ต้อมเบนซินนะ
วันนี้ไตไม่โหดเลย
ไต่ดวงไม่ก็ดีนะวันนี้ไต่ทำอะไรมาไม่รู้ฮะ ไต่ไปขุดรูมา
เออ ไม่รู้เอามือข้างไหนผูกเหยื่อ
วันนี้ผมต่อชกให้ไต่อุ้ย
หินหิน
เอาขึ้นมาก้อนใหญ่ไส้ไส้ตรงตรง เนี่ยไอ้ไปถึงนั้นเนี่ยขึ้นเลย
นั่นนะกองสูง ถ่ายจอที่ถ่ายจอ
ไม่มี ไม่มีอะไรเลยคุณผู้ชมเมื่อกี้ตรงตรงนู้นเชื้อโคตรดีอะ โอเค เนี่ยดวงอาทิตย์กำลังจะตกดินนะ ดูไต่ต้อมจิกอะ ขอสักตัวได้ไต่ต้อม ตัวเดียว กลับบ้านแล้ว ตกปลาทะเลระนองนะครับ ช่วยกันอนุรักษ์ด้วย ตกปลา
ขยะเต็มเลยทิ้งเราลงไปทำไม
ใช่ จะได้ตกปลากันนานๆนะคุณผู้ชมไม่ได้ว่าครับแต่ว่าเออช่วยช่วยกันคนละไม้คนละมือ สวยงามมากเลยภาพนี้
โอ้โหปะการังข้างล่างหนาแน่นมาก
ไอ้นั้นนะเพียงไง เพียงร้อง
ไม่ใช่เพียง กองหิน
นี่ครับ อีกหนึ่งลำนะคุณผู้ชม อันนี้นี่
อินทรีพัทลุง
<laughs> ตัวนี้เคยได้นะครับ เคยได้อะ เคยได้นะ เฮ้ย เฮ้ย ยอดเลย ส่วนส่วนมาอีกอีกลำนึงนะดูดูอีกลำนึง
โอ้โหดูเขาดิโอ้โห
อันนี้ไปตกลูกปลากันมาเหรอเนี่ย
<laughs> ดูไอ้สองไว้ในนึงก็มาดูปลา
ฮะ นี่ลูกปลาเหรอ
โอ้ย
ฮะ
ใครจิ๊กได้ตอนนี้วะ
ใครเอาลูกปลามาเนี่ย
เดี๋ยว ผลประกอบกัน
ไม่มีอันนี้เลย ได้ยัง ไม่มีขนาด เดินเป็น
สวยสวยสวยไปนี่
อืม